6. ธรรมจักกับปวัตนสูตรเอวเมสุต,ตังเอกังสมยังพระควาภาราณสิยังเวหารติอิสิปะตะเนมมิคะทิทาวเยตะต,ะต,ะตะระโขพระควาปัจ,จวัวคิเยพิขอามันติสิทเวเมพิขเว,วอันตา วัพภะชิต,ตนาะนสีวิตภาโยจายังกาม,มสุกามสุขันติกานุโยโคโนิโคหิโคขโ,โมโปชุดชะณิโกอะนาริโยอะนัตถสันหิตโยจายังอัต กิละมะทานุโยโคโทุกโขอะนาริโยอะนะทะสันหิโตเอเตเต,ต,เต,ต,ตพิกขเวอุโพอ,อันเตอนุป,ปะคัมมะมชิมาปฏิปทาตทาคะเตนะอะพัมอะภิภภสัมพุทา จักขุกรณียานกกรณีอุปสมายะอภิญนย,ยะสพโพธยะนิพพานนายะสตะัตตวัติสัตวติกะตะมาจะสาภิกขเวมชิม,มาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุการณียนะการณีอุปสมัยอุปสมายะอภิยายะสัมพทายยะนิพพานายะสังวัตติอยะเมวะอริโยอัทังคิโกมโัคโคเยเสยยะถีทังสัมมาทิติสัมมาสังกะปะ สัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโามสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโคส,สาพิกเวมชิม,มาปฏิปทาตถาคตเะอภิสัมุทธาจักขุกุรณียานะกรณีอุปสมายะอภิ ยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปะณะภิกขเวทุกขังอริยะสจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระนัปิทุกขาโสกปิปริเทวะทุกขัดโทมณส,สุป,ปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปะโยโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยัมปิดชังนะลภัติสัิตัมปิทุกขังสังคิตนะปัญจุปทานัคถาทุกขา อิทังโบปะณะพิกเวทุกขสมุทโยอริยสจังยายังตัณหาปนโนภะวิกานันทิราคะสหคตาตตระตตราภินันทินีเสยทีนทังกามตันหาภะวะตันหา วิภาวะตันหาอิทังโขงปะนะพิกเวทุกขะนิโรโทรอริยะสจังโยตาสาเยวะตันหายะอเสสะวิราคะนิโรโทรจาโครปรตินิสโคมุติอานานลโย อิทังโขงปณะ,ะภิกขเวทุกขานิโรธคามนีปฏิปทาอาริยะสจังอะยะเมวะอริโยอตถังคิโกมักโขเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากัมปันโตสัมมาอาชิวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสาม,มาธิ อิทางทุกขังอริยสัจติเมพิกเวปุพเพอานนุส,สุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุททะปฏิยานังอุททะปฏิปัญญาอุททะปฏิวิชาอุททะปฏิอาโลโกททปิตังโขปณิทางทุกขังอริยสัจังปริเยนยันติเมพิกเวปุพเพอานะ นุสสุดเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิอุทฏิยาังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชาวอุทะปฏิอารโลโกอุทะปฏิตังโขปนิทางทุกขังอริยะสจังปริญญาตันติเมพิกขเวบุเพอณะน,นุสสุเตสุส ทมเมสุจักขงอุทัมม ologia, ะะพป to <te> ิิยา낭อุทัพปิิปัญญาอุทัปิิวิชาวอุทัปิิอาโลโกอุทัพปิิอีทังทุกขะสมุตทะโยอริยะสัจจติเมพิกเวปุเพอนานุสสุตาสุธรมเมสุจักขงอุทัปิิยางอุทัพปิิปัญญาอุทัพปิธิวิชาวอุทัพปิิอาโลโกอุทัพปิิตังโข ปานิทางทุกขะสม,มุทายโยทะโยอริยสจังปะหาตับพันติเมพิกขเวปุเพอันนาะโนส,สุเตสุธรรมเมสุจักของอุทังอุทัปติยาโนทัปติปัญญาทัปติวิชาทัปติอาโลโกทัปติตังโขปานิทางทุกขะสม,มุทายโยอริยสัจัง ไปหินันติเมพิกเวบุเพออน,นะนุสุเตสุธรรมเมสุมมสจักขงุทธฏิยานังทัปพิปัญญา,าทัพิวิชา,าทัปพิอาโลโกุทัพิอิทังทุกขะนิโรโทรอิระยะสจ,จันติเมพิกเวบุเพ อาณาโน,นส,สุเตสุธรรมเม е สุจักขุงทัพธิยาณังทัพบติปัญญาทัพปิวิชาวทัพบิอาโลโกทัพปัติตังโขปัณิทังทุกขังเนโรโทอริยะศจังสติการตพันติเมพิกขเวบุเพอาณาโนสนุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพบิยาณังทัพบิปัญญาทัพบิวิชาทัพทิ อาโลโกทัพทิตังโขปนิธังทุกขะนิโรโถอริยสัจจังชัดชัดสิกะตันติเมพิกะเวบุเพอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัพทิยานัุทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอาโลโกอุทัพปอุทัพปิอิทังทุกขะนิโร ขะคามิเนปฏิปทาอริยสัจันติเมพิคเวบุเพอเนอะนะนุสสุเตสุธรรมเมสุจักงุงอุทัพปิธิญาณังทัปิิปัญญาทัพปิิวิชาุทัพปิิอาโลโกทัพปิิตังขโขฟนิทังทุกขะเนโรทคามิเนปฏิปทาอริยสจังภาเว ตพันติมเมพิกเวปุเพอนัตนตสุตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพทิยานังทัพทิปัญญาทัพทิวิชาทัพทิอโลโกทัพทิตังโขปนิทางทุกขณิโรคะโรทคามินีปฏิปติปทาอริยสัจจังภาวิกตันติมเมพิกเวปุเพอนัตนต สุเตสุธรรมสุจักของอุทพปทธิยานะักอัทพุทธทิปัญญาวัฏพทธิวิชาอัทพุทธทิอาโลโกโอัทพุทธทิยาวะกีวะวะจะัจเมพิขเวอิเมสุตะตุสุอริยสัจสุเอวันติปริกวัตังวัตตังทวัตทา สากายรังยะถาภูตังยานทัศนังนะสุทธิสุทังอโนุหิเนวะตาวาหังพิขเวสเทววเกโลกเกสมารกเกสพรมเกสสมะนะพรมยนิยาปชายยะสเทวานุสายะอนุตตรังสัมมา สัมโพทิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยโตจะโคเมพิกเวอิเมสุจะตุส,ตสุอริยะสเจสุเอวันติปริกวันตังทวาทศาการังยะถาปุตังยานะทัศนังวิสุสุวิสุทงังอะ โมสิอทาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรมเกสัสมะณพรมยยินาปัายะสเทวะมะนุสสายะอนุตตรังสมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญายสิงยานจัจจะปนาเม ทสนังอุทะปฏิอกุปปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัติทานิปุนณภะโวติอิทัมะโวจะภะควาอาตตมาณะปะจักวัคคิยาภิขุภะคะวะโตอภิตังอภินันทุง อมิสมินจะปปนะเวยากะระมิสมิงพัญญามเนียะสะมาโตคุทันะยะัสะวิรชังวิตะมังธรรมะจักขุงปุถะปิยังกิจิสมุททะ,ะธรรมังสัพพันตังนิโรธะธรรมันติ ปะวันติเตจะภะคะวะตาธรรมะจกเกภุมมาเทวาสทัมะนุตสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภารานยิสิยังอิสิปะตะเนมิคะทายุตุอุนุตตรังธรรมะจัก,กัง ปวัติตังอปติวติยังสมะเนนวาวาพระมะเนวนวาวาเทวนะนาวามาเรนวาวาพระมุนาวาเจเกนะจิวาโลกัสสมมินตม,นม,นมินติภูม,มานางเทวานางส,านสัตทังสุตวาจะ ตุมมะหาราชิกาเทวาสัทมนุษสาเวสุงจะตุมมหาราชิกานางเทวนางสัทธางสุตวาตวติงสาเทวาสัทมนุษสาเวสุงตาวติงสานางเทวนางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทมนุษสาเวสุง ยามางเทวานังสัตทังสุตวาสุตติตาเทวาสัทมนุสสาวสุงตุสิตานังเทวานังสัททังสุตวานิมมะนัปฏีเทวาสัทนะมนุสสาวีสุงนิมมานัปตินังเทวานังสัททังสุตวา ปรนิมิตะวะสวตีเทวาสทธมนุษาเวสุงปรนิมมิตะวะสวัตีนางเทวานาง,งสัตทางสุตวาพระมะกายิกาเทวาสทธมนุษาเวสุงเอตัมภคะ,ะวะตาภารณะอิสิยังอิสิกปเตนิมิ ขาทาเยเออนุตตรังธรรมกักจักกังปวติตังอปติวติยังสมะเนนะวาพรมะเนนะวาเทวนะวามาเรนะวาพระมมกนาวาเกนณจิวาโลกัสัมมินติอิติหะเตนะขบนนาบเนนะ เตนะมุหฏเตนะยาวะพรามะโลกาสทัทโทอภพคันชิอัยสยศอัจะท,ะทะสะสะัสสัทสัสสหศิโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมาโนจะโอลาโร โภาโสโลโกโลเกปาตุระโหสิอตติกมเมวะเทวนางเทวานุภาวัอทัคโผลขขาวอุทานัางอุทานเนสิอัญยาสิวะตะโพกนทันโยัญญาสิวะตะโพกนทันโยติอิทธิหิทัง no ยายสัมาตโกนทัญยัสะอัญญากนทันโยตวเววะนามังอหโหสิติเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารังสัมมาสัมุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกวิโู อนุตตรบุริสสะธรรมสารติสัทธทวมนุษานังพุทโธภควาติ 8. ธรรมานุสติสวาคาโตภคว,วตาทมโมทันทีติโกอคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณยิโกปัจจัตังเวทิตะโพพิโยหิติก้าสังคานุสติสุปฏิปนโนภควโตวสาวกสังโฆอุชุปฏิปนโนภควโตวสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกัสังโคสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกัสังโคยาติทางจัตตาริบุริษยุคลานิอัตถบริษบุคลาเอสัภคกโตสาวกสังโคอหุนัยโยปะหุนัยโยทักขิณัยโยอัญชลีกะรนิโยอนุตตรังบุญยคิตตังโลกัสสาติสิบจินามณีปียงมันตัง ชปินดัมจินนามิปยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาปิดตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเย สกุปปัชังทัสมิงกินนาวะกินเนวะตัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพะวันตุเมพสิสิทธิพาลังชนาะนาะเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชนาะพหูชนาปียังมะมะ 11. สะิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธ ตนงโอสถังอุตตมังวรังเหตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธนานิสันตุปทัทถวาสาเพทุกขาอปปสเมมนตเตสกตวาธรรมะรตะนางโอสถังอุตตมังวรังปริลาโหปัสะมนาง ธรรมเตเชนะโสธินานิสันตุปทวาสเพพยาวุปะสมเมตุเตสกตาวาสขารัตตานังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังทักขิขะเตเชนะโสธินา นสันตุปัทวาสเพโรคาวุปัสเมตุเต 7. พุทธานุสติอิติปิโสภควาอารังสมาเจปโทว,วิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกวิททอนุตโรปุริสธรรมะสารถิสัตธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติแดธรรมานุสติภควาโตสาวสัโกอาภควาโต สวากดิโตภควาตาธรมโมทันติติโกอาคาลิโกเอเหปจิโกโอปันญิโกปัจจตังเวทิตโพพิญโยหีติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภควาโตสาวะขจังโฆลุชุปฏิปันโนภควาโตสาวะขจังโฆลยายาปฏิปันโนภควาโตสาวะขจังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวะขจังโฆยาติทังจัตตาริบุริสศยุคลานิอัตถบุริสศบุคลาเอสศภควาโตสาวะขจังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินัยโยอัญชลีกะรณิโยอนุตรังบุญยักขิตังลูกาสาติสิปจินามณีปยียงมันตังเป็นนักจินามนีปยียงมันตังยะสังทาสังโกนะโกนางอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโูตันจะมหาราชาตวังมังโป สัุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัชพมัทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังจาริปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชน,ะน,นานนเยมเนจินดาปิยังจะนานัตสัเพชนะ พระโหชนะปียังมะกมะ1สิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตะเชนะสุธินานสันตุปัทวาสเพทุกขาวุปสสะเมนตุเตสกตวาธรรมังรัตนังโอจถังอุตมังวรังปริ ลาหุปัสสะมะนางธรรมเตเชนะโสธินานิสันตุปัทะวาสเพพยาวุปัปะสะเมนตุเตสกตาวาสังฆารัตนงังโอจถังอุตมังวรังอาหุเนยังปางหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานาสันตุปัทะวาสเพโรคา ภูปสเมเตุเต 7. พุทธานุสติอิเตปิโสภควาอารหังสัมมาสัพพโทวิชาจรณะสัมปันนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสัทธมสารธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโภคควาติ 8. ธรรมานุสติสวะคาโตภควตาธรรมโมทันติติโกอกาลิโกอิเหปสิโกโอปะยิโกปัจจตังเวทิธโพปิญโยหิเต ก้าสังขานนสติสุปฏิปปโนโคตโตสาวกัังโคอุชุปฏิปปโนภวโตสาวกัังโคยายาปฏิปปโนภวโตสาวกัังโคสามีจิปปโนภวโตสาวกัังโคยาธิทางจตาริบุริสะยุคลานิอัตถะบุริสะบุคลาเอสาภคะโตสาวกัังโคอหุเนโยปะหุเนโยทักขิเนโยอัญฉชริกรณินโยอนุตรังบุญยักเกตังโลกาสาติ สิบจินมณีปียังมันตังจินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนะโกนางอุปัสันติสิเน,นหังสิเน,นหังมาตาปิตาวะโอระหังปปโธตันจะมหาราชาตะปังมังโปสัตถุโนทิปังกาเรเทโวสุปโปเสิกิน จิเทโวเยสกโก,โกประชังมัสสิมิงกินเนวาตตาปิยงังกันตังสาริปุโตวพวันตุเมสิทธิลาพังชนายะนะเยมณีจินดาปิยงังจะท่านนางสัพเพชนาะพระหูชนาปิยงังมากมะกสิบเอ็ดสกตตวาสก,กตวาพระพุท สกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังรังเหตังเทวะมนุสสานังพุทธเตเชะนะโสธินังนัสสุปัทวาสเพทุขาวุปะสเมตุเตสกัตตวธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังบริลาโหปะจะมานังธรรมะเตชนะโสธินัง นสันตุปัททวาสเพปพยาวุปสักเมนตุเตสักตะวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนย,ยังปาหุเนย,ยังสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัททวาสเพโรคาวุปสักเมนตุเต